สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับป้าหน่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าหน่อยจะมาอัปเดตเกี่ยวกับต้นเบอร์เบิ้ลมาร์คด่างนะคะ ก็คือเบอร์เบิ้ลมาร์คด่างหรือว่า Burle Marx ด่างนะคะ นี่คือต้นที่ป้าหน่อยปลูกไว้วันนั้นนะคะ ที่เป็นคลิปที่ป้าหน่อยถ่ายไว้นะคะ นี่คือมันโตขึ้นมากเลยนะคะ ดูดูตาของมันนะ ตา มันแตกหน่อออกมาเป็นเผือกๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ออกใบเผือกมาด้วยค่ะนี่ค่ะ แบบใบเผือกมันนะ แล้วก็นี่ค่ะใบนี้ เออป้าหน่อยจะบอกถึงข้อดีข้อเสียนะคะ ที่เราแยกออกมานะคะจำได้ไหมคะวันนั้นป้าหน่อยทำก็คือว่า แยกแยกเอา ตา เอาใบเขียวออกนะ ที่เป็นกิ่งใบเขียวนะคะ ที่เขาบอกว่าให้ไล่ตานะคะป้าหน่อยก็ไล่แต่ตาด่างเอาตาด่างมาปลูกนะคะ ส่วน ใบเขียวนะคะ ที่เป็นตาเขียวป้าหน่อยก็แยกเอาไว้นะ ก็เป็นเดี๋ยวป้าหน่อยจะให้ดูหน้าที่แยกไว้ คือตัวนี้นะคะป้าหน่อยก็มาใส่กระถางนะเขาไม่มี ด่างออกมาเลยนะ เป็น ตาเขียวๆแบบนี้นะ เนี่ยแตกออกมาแล้วเขาก็ไม่มี ไม่มีด่างเลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งที่แบบว่าไม่ได้เป็นไม่ด่างเลยนะป้าหน่อยก็แยกออกมาเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ แยกออกเป็นตาเขียวออกมานะเขาก็ไม่ด่างอีกเลยนะ นี่ไม่รู้ไปโดนใครโดนอะไรมาเหยียบต้องโดนเหยียบแน่เลยเนี่ย อ่า เนี่ยค่ะ ไม่มีด่างเลยนะ ก็สรุปก็คือว่า ถ้าเราไล่เอา เอาเขียวใบเขียวเขียวออกนะคะ กิ่งที่เป็นใบเขียวเขียวออกเนี่ย เขาก็จะโอกาสด่างก็จะน้อยมากนะ แต่ว่าดูดูดูต้นนี้สิเหมือนใบนี้เหมือนจะด่างนะคะ ทุกคน ใบนี้เหมือนจะด่างนะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าเขาด่างหรือเปล่านะ โอเคค่ะ แต่ว่ามันจะมีอยู่คลิปหนึ่งนะคะ ที่ ที่คนที่เขา ให้ความรู้นะ ใน เฟซบุ๊ก นะคะ เขาบอกว่า ของเขาเนี่ยเลี้ยงประมาณ สี่สิบ กว่าใบนะคะ ใบที่ สี่สิบ กว่าใบเนี่ย ใบที่ สี่สิบ กว่าเนี่ย ก็คือเป็นใบด่างออกมานะ ก็คืออย่างน้อยๆก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นว่าเขาจะด่างนะคะ ก็คือให้ปลูกทิ้งไว้นะ ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงยังไงมันก็ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ ปลูกทิ้งไว้เผื่อว่าเขาจะติดตาด่างนะ แต่ป้าหน่อยจะดูจะมาบอกว่าข้อดีข้อข้อเสียที่เราตัดเอาต้นเขียวๆออกนะคะ ก็คือว่าแบบนี้ ทุกคนสังเกตไหมคะว่าต้นเนี้ยป้าหน่อยแยกออกมาเนี่ย แยกเอาด่างออกมาปลูกอย่างเดียวนะ เอาเอาเขียวๆเนี่ยออกไปเนี่ย เขาก็ยังมีนะคะ เขาก็ยังมีเขียวอยู่นะคะ เห็นไหมคะ แล้วเขามีเขียวดู ค่ะ นี่ใบเขียวของเขาก็ยังมีอยู่นะ ซึ่ง ถ้าเราเอาด่าง เอาเอาด่างเอามาปลูกอย่างเดียวนะคะ แล้วเราไม่เอาเขียวเขาไว้นะ เขาก็จะกลายเป็นแบบเผือกอะค่ะ ทุกคนดูสิ ใบเขาจะเผือกหมดเลยนะ ป้าหน่อยคิดว่าเราควรจะเก็บ ใบเขียวเขาไว้บ้างนะ กิ่งเขียวๆอะไรของเขาเนี่ยควรจะเก็บไว้ เพราะอย่างน้อยๆก็เก็บไว้เพื่อที่เขาจะได้ โตไวนะคะ แล้วก็ สังเคราะห์แสงเพื่อจะมาเลี้ยงส่วนที่เป็นด่างๆนะคะ ส่วนต่างๆของต้นไม้นะคะ นะคะเนี่ย ใบเผือกออกใบเผือกออกนะแล้วก็มันก็ยังมีเผือกแบบ ใบเผือกที่จะออกมาอีกนะคะดูนี่ค่ะนี่ก็เป็นใบเผือกนะคะ ซึ่งมันแบบมันเผือกเผือกเกินไปอะนะ มันก็จะไม่สวยนะจริงๆแล้วมันน่าจะออกมาเป็นแบบเนี้ยแบบเนี้ยจะสวย อย่างเงี้ยจะสวยนะคะ หรือว่าจะเป็น half half แบบนี้ก็สวยนะคะ แต่มันไม่ควรจะออกมาเป็นเผือกแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราตัดตาไปเรื่อยๆเนี่ยเราแตกแตกต้นออกไปเรื่อยๆเนี่ย ท่านไหนว่ามันจะเผือกเผือกไปหรือเปล่านะ ควรจะเก็บไว้บ้างนะใบเขียวๆของเขานะคะ แล้วก็มีมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งสำหรับ อย่างสังเกตไหมคะว่าตรงเนี้ยมันจะแออัดเกินไปนะคะใบมันจะแออัดเกินไปแล้วตรงนี้มันก็จะโล่งโล่งเกินไปเห็นไหมตรงนี้จะโล่งเกินไปมีเคล็ดลับนะคะเราสามารถจะใช้แบบไม้นะคะไม้ตะเกียบแบบนี้นะ ไม้ตะเกียบแบบนี้นะคะกั้นกั้นเขาไว้นะคะกั้นเขาแบบเนี้ย กั้นไว้อย่างเงี้ยให้เขาห่าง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 ออกมาจากกันนะอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่น อ่ะตัวนี้ก็ชิดชิดกันเกินไปใช่ไหมเราก็เอาให้เขาห่างกันหน่อยออกมานิดนึงเนี่ยค่ะกั้นไว้แบบนี้ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะมันชิดกันเกินไปนะคะทำให้ต้นใบข้างในนะคะออกมาแทงหน่อออกมาเนี่ยมันก็จะบดบังแสงนะ อ่าเราก็จะห่างให้มันห่างกันนิดนึงค่ะกั้นไว้แบบนี้ กั้นไว้ได้นะ อย่างเงี้ยนะคะ กั้นเขาไว้ อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าพอเขาห่างกันออกมาสักนิดๆหน่อยๆนะคะเขาจะเป็นพุ่มสวยนะคะไปเขาจะออกมาเป็นพุ่มสวย เนี่ยค่ะ แค่ให้เขาห่างกันออกจากกัน ก็จะเป็นพุ่มสวย หรือจะใช้แบบหลอดก็ได้นะคะทุกคน หลอดแบบนี้นะคะ ใช้หลอดแบบนี้นะคะหลอด มีขายทั่วไปนะคะร้านอุปกรณ์ปลูกต้นไม้นะคะ เป็นหลอดลูกโป่งนะคะ จิ้มเข้าไปแบบนี้ นะคะ เขาก็จะออกมาเป็นพุ่มสวยนะคะทุกคน เรากั้นกั้นเขาไว้ คือจะทางที่ดีก็ควรจะกั้นเขาไว้ตั้งแต่แรกนะคะพอเขาออกมาก็กั้นไว้เลยเพราะว่าถ้าเรากั้นช้าไปเนี่ยมันก็จะอย่างเงี้ยออกมาอย่างเงี้ยติดติดกันอย่างเงี้ยไม่สวยนะ มันจะกั้นเขาไว้เลย โอเคค่ะแล้วก็ นี่ป้าหน่อยก็แยกออกมานะหนึ่งกอ นี่เป็นหนึ่งอีกหนึ่งต้นนะคะแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้น อยากให้ทุกคนเห็นนะคะว่าตัวเนี้ย มันช้ำน้ำนะคะทุกคนอาการช้ำน้ำมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ นี่มันออกมาหน่อใหม่นะคะ เนี่ยหน่อใหม่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะเนี่ยแหว่งแหว่งแบบนี้เลย เนี่ยเรียกอาการช้ำน้ำนะคะ ถ้ามีใบที่ไหนที่มันช้ำน้ำนะคะ ทุกคน ก้านมันก็จะ ก้านตรงเนี้ยมันก็จะเน่านะคะ ตรงเนี้ยเน่า มันก็จะดึงออกมาได้เลยนะคะ ใบมันจะไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน ใบมันจะแข็งเหมือนเดิมนะ แต่ว่าก้านมันจะเน่า ดึงออกมานี่มันจะเหลวติดมือมาเลยนะคะ เราก็ควรจะแบบให้เอาน้องเขาไว้ที่ร่มๆนะ ไม่อยากให้เขาโดนฝนมาก เพราะว่าเขาโดนฝนมากเขาก็จะไม่สบายนะคะ เขาก็จะ เอ่อฉ่ำน้ำ เรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะช้ำน้ำนะคะ แล้วเขาก็จะตาย หรือว่าจะมัดเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดใบไม้มันหย่อนหย่อนใบมันหย่อนหย่อนไปนะคะ ใช้ก้านลูกโป่งนะคะ แล้วก็รัดเข้าไว้แบบนี้ นี่นะคะ เหมือนที่ป้าหน่อยรัดไว้อะนะ ตัวนี้ก็กั้นไว้ กั้นไว้ไม่ให้ใบเขาติดกันนะนะ อืม นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ อ๋อ แล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ ตอนนั้นป้าหน่อยก็รื้อรื้อตอเขาเลยนะ ตอนที่เขาออกเขียวๆนะคะ แล้วก็แยกออกจากใบกอเขียวกับกอด่างออกจากกันนะคะ ป้าหน่อยก็เอากอตอเขาออกมาฝังดินไว้นะ ตอมัน ก็คือไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่าตอมันก็มีตาอยู่นะคะ ป้าหน่อยก็ฝังดินมันไว้นะ แล้วก็ห่อด้วยเอ่อสเปกน้ำมอสนะ แล้วก็ฝังดินไว้ นี่ค่ะออกใหม่แล้วค่ะเขาออกใหม่แล้วนะ เป็นใบใหม่ๆมาเลย นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ตอนที่เขาโตเดี๋ยวป้าหน่อยจะทำ shortcut ให้ดูนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ป้าหน่อยก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ กด subscribe ให้ป้าหน่อยด้วยนะ ป้าหน่อยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบายก่อน จิ๊บๆๆบ๊ายบาย อ่า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ